คือไอ้ลูกไอ้ shark fin melon นี่มัน หนักมากจนมันดึงน้ำหนักให้รั้วโยไปทางนู้น ต้องแล้วไก่ก็ขึ้นไปได้ ตอนนี้ก็เลยจะต้องตัดมันออกละ อร่อยเลยดูดิ วันนี้เราจะมาทำโทนสี เขียวม่วงส้ม สำหรับไฮเดรนเยียนะคะ ถ้าเราจะใช้ทั้งก้านปักลงไปเลยอย่างเงี้ย เวลาที่มันแห้งอ่ะ มันจะบานออกอย่างนี้ แล้วมันจะเห็นช่อง วิธีทำคือ จับมันรวบตึงค่ะ รวบ แล้วก็พันด้วยลวด ให้มันเป็นช่อแน่น คือปักไว้หลายวันแล้วก็ยังเป็นช่อแน่นอยู่ มันจะเป็นกระจุกอย่างนี้ การปาดก้านนะคะ ต้องปาดทุกอันค่ะ ปาดเฉียง ต้องปาดทุกอันก่อนปัก ไม่ใช่ตัดแล้วปักปักเลย ปาดทุกอันเพื่อ ให้มันดูดน้ำได้ ดีขึ้น มันจะได้สดนานๆ แล้วก็พันไปเลยค่ะ พันไว้ก่อน ก็เหมือนเดิม ฝนนี่ต้อง ถ้าฝนทำคือฝนจะปักจากข้างใน ปักจากข้างในก่อน ปักเฉียงลง นะจ๊ะ ใช้กรรไกรตัดก็ได้ค่ะ แต่ว่าพยายามตัดให้มันเฉียง เปิดออกอย่างนี้นะคะ แหวกหาช่องว่างเข้าไปค่ะ ค่ะ ถึงหรอกเกือบ โอ้โห เครื่องอะไรอ่ะ เครื่องแป้นหมุน pottery ไม่ซื้อมามือสอง ปกติตั้งสองสามร้อยนั่นได้มาเจ็ดสิบห้ายูโร ดูด้วยค่ะบางที ถ้าเราใส่แล้วเราเออ มันไม่สวยว่ะ ก็ถอดได้ ตรงนี้ดูดีกว่า ก้านมันสั้น ต่อด้วยลวดค่ะ อันนี้มัน มันไม่จำเป็นต้องได้น้ำ มันก็ดูดูด้วยนะคะว่าไอ้ที่เราจะใช้อ่ะมันต้องการดูดน้ำไหม ถ้าต้องการดูดน้ำเพื่อความสด นั้นเราต้องปักลงไปในโอเอซิส แต่อันนี้มันจะค่อยๆแห้งไป แล้วอาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีส้ม มันคือมันสามารถอยู่ได้ด้วยไม่ต้องมีน้ำก็ได้ จะปิดจ็อบแล้วนะจ๊ะ อืมมันบังนะ บอกเลยว่าลูกค้าคนไหนซื้องานฝนไปนี่คุ้มเพราะว่า ฝนใส่จัดเต็มอะใส่แบบไม่เหนียวอะ
Allemaal vast de andere bekend, hè?
Ja.
Mooi.
Die wilt je erbij?
Oh nee, dat zet ik bij me.
Nee. Ja, die wel, hè?
Ja, dan zet ik even bij mam bij het vaasje. Ja, of jij dat bij, bij de, de oma
กรรไกรฉันไปไหน ห้องก็บ่แม่นว่ามันฟังได้หมาก็สิ ตั้งตื่มเสียงห้องขึ้นมาตั้งเสียงหมาเห่า
แต่แบบนี้มัน
ก็เหมือนเดิมต้องปักข้างในตรงกลางนี้แล้วก็ค่อยแซมข้างค่ะ
ไม่รู้แต่โอวาซิสมันอย่างเงี้ย
อืมก็แกก็ปาดอยู่ไม่ใช่เหรอแกก็ปาดให้มันโค้งแบบนี้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่แค่ขอบมัน
อืม เนาะอันเก่าใส่ดีกว่าแต่อันนี้มันถูกกว่า
อืม
เนี่ยเห็นแกของมันถูกไม่ได้นะ ปักยากไปอีก
ปักยาก
เสื้อขาวของอย่าง สวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ย
มีแต่คนอยากงาม
แมน
Gezellig werk, hè, die krantjes maken.
Ja,
Yeah
dat is wel veel werk, maar.
Och, ja, je zit er heel lang aan, hè.
Ja.
yeah my school.
Alles moet bedekken.
Yeah, and we talk about husband, mother, daughter, and
<laughs> Ja.
Jullie hebben geen, uh, hoe heet het? Uh, ach, eucalyptus, hè?
Ik heb een kort, maar voor de klant is goed.
Als je, als je nu eucalyptus eh, blaadjes, dat vult goed.
Ja, ja.
Maar als je het echt met deze toefjes moet doen, dan is het, uh,
Ja, veel werk.
อือฮึ
is het veel werk,
อือ ฮึ
Heb je die ook nog staan, deze? Staan die ook nog achter?
Ja, ja, naar achter.
Dat dus ik vind het vanzelf.
Ja, ja.
Goed zo, dan ga ik het doen.
Du lustig, dat vind je alles.
Tot zo. Eucalyptus is ook achter, hè?
Heb je het ook nog?
Ja, ja, ja. Kleine struiken hebben wij. <laughs> Niet groot.
Yeah.
More space?
Yeah, fun. It look like fun there.
And there was a watermelon, I mean a watermelon, a melon that was gone bad and it was like soft, so I squished it.
อือฮึ หลังจากไม่ได้เผาอะไรมา โอ้ นานมากกี่เดือนสามสี่เดือน ป่าฟักทองขึ้นท่วมวันนี้ลือ Boy.
Oh, no, no, no. Um, was Marble a boy? Oh, no, no, Marble was a boy, yeah. No, the white one is a girl. Snow White is a girl.
Marble girl. หนักไหม โอ้โอ สู้ๆ
Quite a lot of weight, huh?
ฝีมือการทำกับข้าวของมาคัสคอเลส
คุณพ่อ
คุณพ่อทำ